สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเยี่ยมน้องบนเขาค้อนะครับ เขาค้อมีนก จุดจวดมากมายนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจมีคู่อ่างมีนกต่อจุดจวดนะครับ เดี๋ยวผม ให้ชมครับ นี่ครับคู่อ่างครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดครั้งครับเอ่อไอธรรมดามันถ้าไอ้นี่มันมันเต็มที่มันกี่ครั้ง
บางทีนี่ตลอดเลยนะ
บางทีตลอดอืม
อืม ถ้ามันอ่างไปเดี๋ยวถ้าไม่อ่างเนี่ย มันจะคูสั้นๆน่ะอ่า
อืม เออ
มันจะเป็นอย่างนั้น
อืม ครับโอเคเป็นนกต่อ
นกต่อ
อันนี้ก็นกต่อใช่ไหม
อันนี้นกต่อตัวเก่งผมเลยอันนี้นี่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบอะเนี่ยอืม
ครับตัวเก่งอืม ต่อดูดูก้นครับเนี่ยครับ
แต่มันเป็นนกแดงแล้วมันจะเปรียวหน่อยเดี๋ยวเล่นดีจัง
เออเปรี้ยวแต่เล่นดี
กิ่งไม้แห้งอะไรเล่นหมดเลยล่ะเนี่ย
ขึ้น ขึ้นต้นไม่ไม่มีปัญหา
ไม่มีเลยเล่นได้
เออ อ่ะเล่นได้ทุกสถานการณ์
อันนี้ก็นกต่อเหมือนกันแต่เสียงใหญ่
เออนกต่อเหมือนกันอ่าเสียงใหญ่ลองลองจดสิ เอาเอาไปจดตัวอื่นก็ได้ครับก็
อันนี้มัน
อ่ามีนก
มันก็หลายปีแล้วนานแล้ว
เอ่อมากมายนะครับมี เจ็ดแปดต่อนะครับเนี่ย เนี่ยครับ
มันจะคารมตัวนี้
ครับมีคารม
ท่าน ท่านนกป่าที่
หลายหลายขัดไหม นกป่าเข้าร่วมหลายขัดไหมมีเรียกครูไม่เรียกครู
คารมบ่อยเห็น มันเห็นแค่บินผ่านมันก็คูก่อนละ
เออครับครับ
เล่นเล่นหนักตัวเนี้ย
ตัวนี้เฉลยเท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณ สามสิบน่าจะได้อ่ะพี่
สามสิบโอ
อืม
โอเคโอเคครับอ่าพวกนี้นะครับ
ก็ เดี๋ยวผมให้พี่ดูตัวเด่นๆผมก่อนมันจะด่าง
อืม เอ่อตัวเด็ดตัวเด็ดก่อนอ่า
ด่างปีก
ครับโอ้ตัวเด็ดด่างปีกเป็นนก
นกต่อ
อ่า อ่าไหนตัวไหนด่างปีก
เนี่ย
นี่โอ้เจ้าด่างปีก อ่าปีกด่างสองข้าง
อืม
อืม
ข้างฝั่งนี้รู้สึกจะเยอะกว่า
อายุอายุกรงเท่าไหร่
ตั้งแต่โควิดก่อนโควิดมาก็น่าจะประมาณสี่ปีแล้วมั้ง
ก่อนโควิด สามปี สามปีสี่ปีโอ้ครับ นี่ครับ
คุ้นคุ้นเล่นได้
จดจดค้นครับจกได้นะครับแต่ห้ามหยิกครับจก จกได้
มันจะด่างสองข้างข้างละสองเส้น
ครับดัง เออครับเป็นนกภูเขาโดยตรง
ครับ
เอ่อนกเขาค้อเนาะ เขาค้อหรือแถวเขตภูเขาบ้านเรา
บ้านหลังบ้านนี่เลย
หลังบ้านเนี่ยโอ้ ครับครับ
แต่เป็นนกป่า
เออ
รับประกันได้นกป่าเพราะมัน
นกป่าร้อยนี่ครับ
อืม
ด่างๆครับ อ่าก็ มีมากมายนะครับแปลต่อเนาะ เออ
หนึ่งสอง
ครับเดี๋ยวให้เดินเดินดูก่อนครับ
สามสี่
นี่
ห้า
ห้าครับ
หกเจ็ด
นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่
แปดตัว
เอาลองจวดดูสิครับ
มันก็ใช่แต่ไอ้นี่ไม่เก่งไม่เก่งแต่ว่าดูดูจัง
เออไม่เก่ง อืมดูอ่า
แต่ว่าผมยังเล่นไม่เท่าไหร่ตัวเนี้ย
อ่าครับ
เล่นเล่นเล่นยังยังคือ เพิ่งเฉลยมันน้อยแล้วก็มาหยุดไม่เล่นเลย
เนี่ย เนี่ยครับ ดูดูว่านก
เสียงกลางๆ เสียงใหญ่ๆใหญ่กว่านกต่อผมตัวนี้
เออ อืม ไม่กล้าอายผมครับ อ่าเดี๋ยวผมเดินให้ดูทางนี้ครับ
แต่ไอตัวตัวบนนี้เป็นนกโยนโยนนกคู
ไหน โยนคูอืม
โยนโยนโยนอยู่อย่างนั้นแหละไม่ไม่เรียกครูละ
นะครับ อ่าคูก่อนโยน โยนแล้วก็คูไม่ไม่ไม่ค่อยเรียก
มันเฉลยประมาณเจ็ดแปดตัวแต่นกตัวนี้อยู่บ้านมันไม่ค่อยเล่นอันนั้นนกใหม่ครับ
เอ่อ ครับเอ่อนกใหม่ครับ
นกใหม่
เออไก่แจ้ ไก่แจ้ไก่ต่อนะครับนวลครับเขาฝึกไว้นะครับ ไก่แจ้ไก่ต่อก็ อ่า ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทราบเป็นพะเนียดเป็นดินดำข้าวขัดสมุนไพรนะครับ ท่านไหนอยากได้เอ่อยังไงนะครับอ่าก็สั่งได้เลยนะครับเอ่อสต็อกไว้นะครับ หลังปีใหม่จัดใจครั้งเดียวนะครับ ก็มีนกมากมายนะครับ เอ่อมีดินดำมีธัญพืชมีเอ่อข้าวขัดมี เอ่อพะเนียดสวยๆนะครับพะเนียดแข็งๆนะครับเศร้าแบบมาตรฐานนะครับ หัวเศร้าฟรีสไตล์นะครับ ถ้าท่านไหนอยากได้สนใจก็ สั่งได้เลยนะครับ ทางเพจก็จักรพงศ์ Channel นกเขาใหญ่ วี สอง นกเขามงคล นกเขาใหญ่ มงคล แล้วก็พะเนียดต่อนกเขาใหญ่ by จักรพงศ์นะครับ ก็ทักไปได้เลยน้องๆเขาจะ ตอบให้นะครับทางแฟนเพจนะครับ หรือว่าจะทักกับ TikTok จักรพงศ์ ก็ YouTube จักรพงศ์นะครับเม้นมานะครับ อันนี้คืออะไร เออนกต่อที่เมื่อกี้นี้นะ
ตัวด่างเอามาแขวนให้ไอตัวนั้นมันเสียงใหญ่
โอ้เปลี่ยน เปลี่ยนให้ดู
เสียงใหญ่กุกเดียว
อืมครับ ตัวผ้าเหลืองเนี่ยเสียงใหญ่กุกเดียวใช่ไหม
ว้าว ได้เมื่อวานนี้ต้มข้าวมาให้
ฮะ ตัวนี้เสียงใหญ่กุกเดียวใช่ไหม
ครับ
เออตัวเสื้อผ้าเหลืองนะ
ครับ
เนี่ยครับดูครับ ตัวนี้เสียงใหญ่ผ้าเหลืองเจ้าของก็บอกว่างั้น
เล่นสบาย
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหน จะไปเที่ยวนะครับกลับบ้านก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ไปไป ไก่ไปลอง
รถ
เอาไก่ไปลองเอาไก่
ลาครับให้
ไก่ฐานเอากลับมาต้ม
ไม่ไม่ไม่ต้องรีบเร่งนะครับยังไงก็ถึงบ้านเราถึงพ่อถึงแม่ถึงครอบครัวนะครับ จะได้ไม่เป็นอันตรายดื่มก็อย่าเพิ่งดื่มไปดื่มบ้านเราเมาแล้วก็นอนนะครับ ก็คงจะ เอ่อเห็นพ่อเห็นแม่เอ่อนี่ครับตีกัน ก็ พร้อมหน้าพร้อมตากันกินข้าวกินปลานะครับ ไปเที่ยวด้วยกันเอ่ออย่าให้เอ่อ มีปัญหาทางด้านการขับขี่ยวดยานพาหนะนะครับ เอ่อถ้อยทีถ้อยอาศัยดูแลกันไปนะครับ เดินทางโอ้ตีกันแล้วครับ ตีกันแล้วเอาออกไกลเดี๋ยวขนไม่สวยครับ เอ่อก็
บ้านบ้านมุ้ง
อย่าลืมนะครับ ท่านไหนอยากจะได้นก อยากจะได้เส้าอยากได้พะเนียด อยากได้ดินดำก็สั่งได้เลยนะครับ ทางเพจนะครับ หรือ TikTok จักรพงศ์นะครับ แล้วก็ ทักไลน์มาก็ได้เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สอง เก้า ห้า หก สอง นะครับ คุยกันกับจักรพงศ์โดยตรงนะครับ นกต่อเนี่ยนกต่อตัวเด็ดเขานะครับ
อันไหนครับ
ก็ ก็อย่าลืมนะครับ
ได้ได้ได้
รักษาสุขภาพด้วยผู้สูงวัยนะครับ อย่าดื่มมากนะครับ
ไอ้พวกนี้เอาไป
จะทำให้
เสียบ
ไหลตายนะครับ อากาศเย็นๆดื่มมากพอ
พวกนี้มันไม่ดีหรอก
ตอน
มีทุกคืน
ดึกๆมามันจะหนาวนะครับ เกิดเมาหนักไปก็อันตราย อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยจักรพงศ์เป็นห่วงนะครับ เอา
อะไร
ก็คุยมานานพอสมควรก็ขอจบ
เสียแล้วเก็บไว้เล่นถูกไหม
คลิป กับเจ้า นกต่อเออเจ้าด่างเจ้าด่างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ชมเจ้าด่างเนี่ยครับ
เขาใหญ่
นี่ตัวนี้ก็เป็น นกที่อายุ โครงดีเฉลยเยอะนะครับ เกือบร้อยนะครับ ตัวนี้ เล่นได้ทุกสถานการณ์ แดดร้อนหนาวได้เลยนะครับ เป็นนกที่ มีความอดทนพอสมควรนะครับ นกบนภูเขาครับ อันนี้คือนก
ลมอะไรพวกนี้ไม่ต้องกลัว
ลมเลิมไม่ต้องกลัวกลัวแต่พะเนียดจะร่วง
กลัวแต่ไม้เศร้าจะหลุด
อ่ากลัวแต่พะเนียดจะร่วงครับ <laughs> นกต่อเขา เรียก ก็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 อยู่นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวคู่กับเจ้าด่างนะครับ อืม เนี่ย หนวดนกต่อครับการเรียกอยู่นะครับ ไก่ก็กระตกกระตากนะครับ เห็น แขกไปไทยมาครับ โอ้ไม่ไม่จวดครับ อ่าก็ขอจบกับเจ้าปีกด่างนะครับ สวัสดีครับ